พี่คะ สั่งอาหารหน่อยค่ะ
คุณลูกค้ารับอะไรดีครับ
อืมฉันเอาเป็นผัดซีอิ๊วหมูนะคะ เอาเส้นนิดเดียวแล้วก็ผักเยอะๆค่ะ
เพื่อสุขภาพใช่ไหมครับ ได้ครับ
ส่วนฉันก็เอาเป็นผัดผักรวมค่ะ
ได้ครับ อาหารเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
พ่อหนุ่ม
ป้า
เอาเหมือนเดิมจ้ะ
ได้ครับป้า งั้นเดี๋ยวป้านั่งรอสักครู่นะครับ ขอโทษนะครับ เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าทั้งสองรีบไหมครับ ถ้าคุณทั้งสองไม่รีบเนี่ย ผมจะขออนุญาตทำอาหารให้คุณป้าเขาก่อนนะครับ คือคุณป้าเนี่ยบ้านเขาอยู่ไกลอยู่นอกเมือง เดี๋ยวคุณป้ากินเสร็จเนี่ยคุณป้าจะต้องเดินกลับบ้านอีก แล้ว สุขภาพป้าเขาก็ไม่ค่อยดี ผมก็เลยจะขออนุญาตคุณทั้งสองรัดคิวทำให้คุณป้าก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ทำให้ป้าเขาก่อนได้เลยนะคะ เราสองคนไม่รีบค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวอาหารเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
อาหารมาแล้วครับ อาหารได้แล้วครับป้า
ใช่จ้ะ
อาหารคุณลูกค้าได้แล้วครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้นะครับ น้ำครับ คุณลูกค้าทานให้อร่อยนะครับ
ป้าเขาน่าสงสารเนาะ เขาไม่สบายหรือเปล่า
น่าจะใช่ พ่อหนุ่ม เก็บเงินจ้า
ครับป้า
ค่าข้าวจ้ะ
ขอบคุณนะครับป้า ไว้พรุ่งนี้ป้าแวะมากินอีกนะครับยังไงวันนี้ก็เดินกลับบ้านดีๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะป้า อ่ะไปค่อยๆก้าวอึ๊บ อึ๊บอ่าอึ๊บ เดินไหวไหมเนี่ยกลับบ้านดีๆนะป้า
พี่คะ เก็บเงินค่ะ
ของคุณลูกค้าสองจานทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทครับ
เอ่อพี่คะ เมื่อกี้ที่ป้าคนนั้นเขาจ่ายเงินอะ เป็นกระดาษเปล่าไม่ใช่เหรอคะ แล้ว ป้าเขาเป็นคนเขียนตัวเลขลงบนกระดาษเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ป้าแกเป็นคนเขียนเองทั้งหมดเลย คือ ป้าแกน่าสงสารนะครับ แกตัวคนเดียวไม่มีลูกไม่มีญาติพี่น้อง แกปลูกผักขายวันหนึ่งก็ได้ไม่กี่บาทครับ ผมเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ก็เลย ให้ป้าแกจ่ายเป็นเศษกระดาษแทนนะ
แล้วเมื่อกี้ฉันได้ยินพี่บอกป้าเขา ว่าพรุ่งนี้ให้มากินอีก งั้นก็แสดงว่าป้าเขาต้องมากินข้าวที่ร้านนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ป้าแกจะเข้ามาขายผักทุกวันหลังจากที่แกขายผักเสร็จแกก็จะเข้ามากินข้าวที่ร้านผมทุกวัน จนถึงตอนนี้ก็ เจ็ดปีแล้วครับ
เวลาเจ็ดปีนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ วันละสี่สิบบาท เป็นเวลาเจ็ดปี โห ถ้าคิดเป็นเงินก็หลักแสนเลยนะคะ นี่พี่ช่วยเหลือคนอื่นเขาแบบนี้เนี่ย แล้วพี่จะได้กำไรจากไหนล่ะคะ
ผมไม่ได้กำไรอะไรจากป้าเขาหรอกครับ แต่สิ่งที่ผมได้เนี่ยก็คือความสุขใจ ผมมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคน มันคือความสุขเล็กๆน้อยๆทางใจนะครับ
ใจพี่นี่สุดยอดมากเลยนะคะ ถ้าโลกนี้มีคนดีๆแบบพี่เยอะๆเนี่ย สังคมคงน่าอยู่มากเลยนะคะ
คุณก็ชมผมเกินไป คือป้าแกขายผักได้วันละไม่กี่สิบบาท ถ้าผมจะเก็บเงินป้าแกเนี่ย ป้าแกคงไม่เหลือเงินกลับบ้านหรอกครับ คือที่ผมช่วยป้าเขาเนี่ย เพราะว่าผมสงสารป้าเขาจริงๆ ป้าแกก็หูตาพร่ามัว เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ป้าแกถูกรถชน ได้รับผลกระทบกระเทือนทางสมอง แกก็หลงหลงลืมลืมจำอะไรไม่ค่อยได้ แต่แกก็ไม่เคยลืมที่จะทำมาหากินเลยนะครับ เมื่อหลายปีก่อนป้าแกก็เอาแบงค์ปลอมไปจ่ายค่าอาหารในร้านอื่น ก็โดนเขาไล่ตะเพิดออกมา ผมเห็นแล้วก็อดสงสารแกไม่ได้ ก็เลยให้แกมากินข้าวที่ร้านผมนี่แหละ ทุกวันนี้แกก็เหมือนคนในครอบครัวผมไปละ ถ้าวันไหนผมไม่เจอแกผมคงคิดถึงแกแย่เลย
ฉันนับถือใจพี่จริงๆเลยค่ะ เออฉันสแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ สแกนตรงนี้เลยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ค่าข้าวคุณลูกค้าแค่หนึ่งร้อยบาท แต่ว่าคุณลูกค้าโอนเงินมาหนึ่งหมื่นบาท เดี๋ยวผมโอนคืนให้นะครับ
ไม่ต้องโอนคืนหรอกค่ะ ฉันตั้งใจโอนให้พี่ พี่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าเวลาพี่ได้ช่วยคนอื่น แล้วพี่มีความสุขใจ ฉันเองก็เหมือนกันค่ะ ฉันได้ช่วยพี่ ฉันก็มีความสุขใจเหมือนกัน พี่อย่าปฏิเสธน้ำใจฉันเลยนะคะ เงินที่ฉันโอนให้พี่ ฉันขอให้พี่ส่งต่อความดี ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปนะคะ ไว้ฉันจะมาอุดหนุนพี่ใหม่นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ โลกต้องการคนดี ไม่ใช่เพื่อให้มารับรางวัล แต่เพื่อมาช่วยกันทำชีวิตและสังคมให้ดีขึ้น
วันนี้ทำเวลาหน่อยนะ พอดีฉันรีบอ่ะ
ครับคุณดาว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มอเตอร์ไซค์ปาดหน้ารถเราครับคุณดาว ผมขอลงไปดูก่อนนะครับ เฮ้ย คุณขับรถยังไงของคุณเนี่ยชนรถผมแล้วเห็นไหมถนนต้องกว้างคุณมองไม่เห็นหรือไงตาบอดเหรอ เฮ้ยจะหนีไปไหนหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย โถ่เฮ้ย
ม่อน
ครับคุณดาว
ไม่ต้องตามไปแล้วเดี๋ยวไปไม่ทันอ่ะ แล้วรถไม่เป็นไรมากใช่ไหม
รถไปรอนิดหน่อยครับคุณดาว แต่ คนชนหนีไปแล้วอะครับ
ช่างเขาเหอะรีบไปเหอะฉันรีบอ่ะ
ครับคุณดาว อะไรอีกวะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
น้อย ยังไม่น่ากลับมาอีกเหรอ
เออ ฉันขอโทษนะคะ คือสามีฉันเป็นใบ้อะค่ะเขาสื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่อง เมื่อกี้เขาเฉี่ยวชนรถของคุณเหรอคะ ฉันต้องขอโทษแทนสามีฉันด้วยนะคะขอโทษจริงๆค่ะ พวกเราไม่รู้หรอกนะคะว่าต้องชดใช้ค่าเสียหายเท่าไหร่แต่ ไม่รู้ว่าเงินแค่นี้จะพอชดใช้ค่าเสียหายได้ไหมคะ
นี่น้องช่วยดูหน่อยสิว่าคันนี้มันรถรุ่นอะไร เงินแค่นี้ไม่พอหรอก เก็บตังค์ไว้กินข้าวมันจะพอหรือเปล่าเลย
ฉันคิดว่าคุณจะหนีไปแล้วซะอีกนะคะ
ไม่ค่ะ
ตอนนี้บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า นี่เหรอคะเงินที่คุณจะชดใช้ให้ฉันน่ะ
ใช่ค่ะ
คุณคิดว่าเงินแค่นี้มันพอเหรอคะ
คุณดาวครับ ผมว่าถ้าให้เขาชดใช้เนี่ยเงินแค่นี้ไม่พอหรอกนะครับ ดูสภาพมาสิครับ อย่าไปเสียเวลาคุยกับมันเลยดีกว่านะครับเราไปกันเถอะ
จะปล่อยให้เขาไปง่ายแบบนี้เหรอคะ ดูสิ มอเตอร์ไซค์เขาก็พังเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าเงินที่คุณให้ฉันมาเนี่ย ฉันจะรับไว้นะคะ ส่วนเงินนี้เป็นเงินที่ฉันชดใช้พวกคุณค่ะ รับไว้สิคะ
เอ่อ <laughs> มันเยอะไปไหมคะ
ฉันก็ทำเหมือนพวกคุณไงล่ะคะ ฉันอยากจะจ่ายเท่าไหร่ ฉันก็จ่าย รับไว้เถอะค่ะ
ขอบคุณคุณผู้หญิงมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราต่างก็เสียหายเหมือนกันทั้งคู่ เงินส่วนนี้เนี่ย ถือซะว่าฉันตั้งใจให้พวกคุณนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ
ไอมอนชนอยู่วะแค่นี้เมาแล้วเหรอวะฮะ
เอ้ยพี่ ชนอีกแล้วเหรอ
เออ กินไหมมีอีกเยอะ
กินเหล้าดุจังนะพี่อ่ะ
อืมกับแก้มมีอีกเยอะ อ่า อ้าว ดาวมาพอดีเลยอะ เหล้าพี่กำลังจะหมดอะ ไปซื้อมาเพิ่มให้หน่อยไป
ว่าไงนะพี่เพชร
หูหนวกหรือไง พี่บอกว่าเหล้าพี่กำลังจะหมด ไปซื้อมาให้หน่อยไปพี่จะกินกับเพื่อน
พี่เพชรครับ
อืม
ผมว่าไม่ต้องเราก็ได้มั้งพี่
อืม มึงจะเกรงใจทำไมวะ เนี่ยกำลังสนุกอยู่เลยเดี๋ยวก็ขาดตอนกันพอดี ไปไปเร็ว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 
แหม ต่อหน้าเพื่อนนี่เอาใหญ่เลยนะ เดี๋ยวก่อนเถอะพี่เพชร
เอาอีกขวดเลยไหม
พี่เพชร
อืม
ดาวมันเพิ่งกลับมาเหนื่อยๆ พี่ก็ใช้มันซื้อเหล้าซะละ ผมอ่ะเกรงใจมากเลยพี่
มึงจะไปเกรงใจมันทำไม เรื่องงานบ้านงานเรือนแบบเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของคนเป็นเมียอยู่แล้ว ไม่ต้องเกรงใจมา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 ชน
ยังไม่ได้เติมเลยพี่เติมไป
เจิมเจิมเจเจ
มีจ้ะ เครื่องดื่ม ถ้าเกิดว่ายังไม่พอเนี่ย อยากได้อะไรก็บอกฉันได้เลยนะจ๊ะ
งั้นก็ดี งั้นเดี๋ยวไปทำกับแก้มมาสักอย่างสองอย่างนี่ กับแก้มกันมันจะหมดพอดี
มันชักจะเกินไปแล้วนะ ให้ซื้อเครื่องดื่มไม่พอ ยังให้ทำกับแกล้มให้อีก
นะ พวกพี่เริ่มหิวแล้ว
พี่เพชร ผมว่าไม่ต้องแล้วก็ได้มาพี่ ผมว่า จะกลับบ้านแล้วพี่
เฮ้ย จะมากงมากลับอะไร เมียมึงยังไม่โทรตามเลย เนี่ย เหล้ามาอีกขวดแล้วเนี่ยอยู่กินด้วยกันก่อน ไปดิ เร็ว
ได้จ้ะ
เร็วๆล่ะหิวละ
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เฮ้ย มามามากินต่อ
พี่เพชร
อืม
พี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่ะ เอาเมียอยู่หมัดเลย ถ้าเป็นเมียผมนะ ไม่ได้เลยนะพี่ ใช้นิดใช้หน่อยก็บ่น งานบ้านงานเรือนไม่รู้จักทำ เป็นหน้าที่ผมหมดเลยพี่ พูดแล้วก็เหนื่อยใจ อิจฉาชีวิตคู่พี่จริงๆเลยพี่
ไอ้ม่อน มึงกำลังคุยอยู่กับใคร กูพี่เพชรเว้ย มึงจำไว้นะ เราเป็นสามี เราเป็นช้างเท้าหน้า เราจะพูดอะไรเนี่ย คนเป็นเมียมันก็ต้องฟัง ดูเป็นตัวอย่าง เราเป็นผัวเนี่ย เราต้องเอาเมียให้อยู่ เข้าใจปะ นะเติมเติม
นับถือนับถืออาจารย์ แล้วผมเป็นศิษย์ได้ไหมครับ <laughs>
เรียนรู้จากกูไอ้น้อง
มาพี่มามา
<laughs> มามามา อืม
แก้มมาแล้วจ้ะ ถ้าไม่พอก็บอกได้นะจ๊ะ เดี๋ยวฉันทำมาให้เพิ่มอีก
หอมดีหอมดี กุดกุดกุด
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะดาว มาพี่
อ่ะชิมชิม ฝีมือเมียกูเนี่ย ที่หนึ่งในตองอูเลย เป็นไง
อืม ฝีมือกับข้าวเมียพี่อร่อยมากเลยพี่ ไม่เหมือนเมียผมเลยพี่ ไม่ได้เรื่อง
ถ้ามันทำกับข้าวไม่อร่อยนะ กูไม่เอามันมาทำเมียหรอกเว้ย มึงจำไว้นะไอ้ม่อน เรื่องทำกับข้าว ปัดกวาดเช็ดถูซักผ้ารีดผ้า งานบ้านงานเรือน มันเป็นหน้าที่ของคนเป็นเมียเว้ย
ถูกครับพี่ถูก
มามามา กินต่อกินต่อ
วันนี้แหละ ตายแน่พี่เพชร
เฮ้ยไหวป่าวะ
ผมไม่ไหวแล้วพี่ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เออแล้วมึง ขับไหวนะ
ผมเดินมาพี่
บ้า
เราผมกลับไป
ดีละดีละดีละ
สวัสดีครับพี่
เออ เดินดีๆไหม
ครับ
แล้วอย่าแวะข้างทางนะมึง
ครับพี่
<laughs> เมียจ๋าผัวขอโทษนะผัวขอผัวขอโทษที่ผัวใช้เมียไปทำนู่นทำนี่ซื้อของซื้อของผัวแค่อยาก อยากเบ่งต่อหน้าเพื่อนแค่นั้นเองเนาะ
อยากให้เพื่อนรู้ว่าไม่กลัวเมีย
จ้ะโอ้ไม่ไม่ใช่ไม่โอ้ไม่ดุสิคะไม่ดุนะเอาเอานี่นี่มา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  นั่งนี่ก่อนนะนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนนะ มามาอ่าใส่ลมๆนะคะเดี๋ยวผัวนวดให้เนาะ สบายไหมคะ
อืม ก็ดีแล้วของนี้เมื่อไหร่จะเก็บ
โอ้เก็บจ้ะเก็บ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 เดี๋ยวนี้เลยจ้าจ้า
ล้างจานด้วย
จ้า
เอาไปทีละเยอะๆสิ
เออจ้าจ้าจ้าเอาไปหมดเลยจ้าหมดเลยจ้าหมดเลยจ้า โอ้หมดเลยจ้า
เร็วๆสิ
ค่ะ
โอ้ชักช้าอยู่ได้
เช็ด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 
เช็ดให้สะอาดนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จ้า เรียบร้อยแล้วจ้าเมียจ๋า หิวไหมเดี๋ยวจ้า
อ่านั่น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  ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ทำทรงเป็นไม่กลัวเมีย โธ่ผมก็นึกว่าคนจริงนะพี่เพชร
ไอ้ม่อน นี่มึงกลับไปทำไมอีกเนี่ย
สรุปคือกลัวเมีย
ไม่กลัวเว้ยเอ้ยกูกลัวกลัวเว้ยกลัวกลัวกลัวจ้ากลัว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 แล้ว
นี่กลัวเมีย
รีบรีบกลับบ้านไปได้แล้ว
ผมลืมกับปลาพี่ อ้าผมไปก่อนนะพี่เพชรกลับแล้วจ้ากลับแล้วจ้าอ้าอ้าปล่อยจ้าที่รักปล่อย
เมียมันมาตามแล้วจ้ะ
ทีหลังทำอย่างนั้นนอนนอกบ้านเลยนะเนี่ยนอนหัวบันไดเนี่ย
ไม่ทำแล้วจ้ะไม่ไม่ทำไม่ทำไม่ทำแล้วจ้า เฮ้ยมัน เดี๋ยวเราไปหาหน่อฝั่งนู้นนี่ดีไหมวะเผื่อมีอะไรกินเย็นนี้
ได้ดิพี่
นั่นน่ะดิ อะไรวะ เฮ้ยมัน เงินวะ
จริงด้วยเหรอพี่
ตกมาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเงินจริงเหรอไอ้เพชร
เออ
ฉันรวยละ ถ้าเป็นแบบนี้ฉันก็ไม่ต้องขุดดินทำไร่ทำสวนแล้วดิพี่ ฉันรวยแล้วฉันรวยแล้วเว้ย รวยแล้วเว้ย
อืมลูก ไม่ต้องร้องนะ
ฉันรวยละฉันรวยละ
พี่ทำไมกลับมาไวจังอะ
ฉันรวยละเห็นนี่ไหม เห็นไหม แล้วต่อจากนี้นะแกสองคนแม่ลูกจะไปอยู่ไหนก็ไปเลยนะฉันไม่ต้องการละ
พี่พูดถึงอะไรอะแล้วฉันกับลูกจะไปอยู่ที่ไหนอะ
นั่นมันก็เรื่องของแกฉันไม่ต้องการแกแล้วจะไปไหนก็ไปเลยนะ ไม่ไปเหรอเอองั้นรอแป๊บนึงนะ เสื้อผ้าแกฉันเก็บไปให้แล้ว และต่อจากนี้ไปห้ามมายุ่งกับฉันเด็ดขาดเข้าใจไหม อ้ำอึ้งอะไรอ่ะก็ไปสิ โอ้ยอ้ำอึ้งอยู่นั่นแหละไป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  ไปเลยนะ จะไปไหนก็ไปเลย ฉันบอกให้ไปไง เราไม่ต้องกลับมาฉันเห็นหน้าอีกนะ โอ้โห ฉันรวยละ
ดาวดาว พี่กลับมาแล้ว ดาวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะรวยกันแล้วนะ ดูนี่ดิ เงินเนี่ยอยู่ดีก็ตกมาจากไหนก็ไม่รู้
พี่เพชรพี่ไปเอาเงินใครมาหรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นจริงอ่ะเราติดคุกได้เลยนะพี่
โอ้ไม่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 พี่ไม่ได้ไปเอาเงินของใครมาเลยอยู่ดีๆไอ้เงินเนี่ยมันก็ตกลงมาจากไหนไม่รู้ถ้าไม่เชื่อนะ ไปถามไอ้เมิ่นได้เลยอยู่ดีๆเงินเนี่ยมันก็ตกมาต่อหน้าพี่กับไอ้เมิ่นเลย
จริงเหรอพี่
จริง เยอะแยะเลยอะ
โอ้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงอ่ะเราก็ไม่ต้องลำบากแล้วสิพี่ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคงมองเห็นว่าเราลำบากอะพี่เขาก็เลยเมตตาเราสองคน โชคดีเลยพี่
สาธุถ้างั้นหลังจากเนี้ยลูกช้างจะเอาเงินเนี่ยไปทำบุญแล้วก็ เอาไปช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากดีไหมอ่ะแล้วก็จะนำเงินที่เหลือมาจุนเจือครอบครัวไม่ให้ไม่ให้ครอบครัวเราต้องลำบากอีกเป็นไง สาธุ
เงินโคตรเยอะเลยอะพี่
ใช่
ไอ้เมื่อมันก็คงดีใจเนาะ เห็นว่ามันเพิ่งคลอดลูกได้ใช่ปะ
อืม
มันเองก็มีแต่รายจ่ายรายรับก็ไม่ค่อยจะมีเลยอะ มันก็คงไม่ต้องลำบากแล้วอะพี่ แต่จะว่าไปตั้งแต่แปมคลอดลูกมาเรายังไม่ได้ไปเยี่ยมมันเลยอะ เราไปเยี่ยมมันสองคนดีไหม
เฮ้ยไปไปไป ไปเอาไปเยี่ยมมันกัน
เอาเงินไปด้วย ไปดีไหม
เยอะเลยที่
พี่เพชร
ก็ไอ้เงินปริศนานั่นแหละ ที่มันทำให้ฉันกับลูกต้องมาอยู่ที่นี่มันไล่ฉันกับลูกออกมา มันบอกว่าไม่ต้องการฉันกับลูก เพราะว่ามันรวยแล้วอ่ะ
มันทำแบบนี้ได้ไงอ่ะตอนลำบากก็ลำบากมาด้วยกันแต่พอสุขสบายกลับทิ้งเขาไว้คนเดียวแบบนี้อ่ะ พี่เพชร วีมอนสิ
นั่นสิ ไอ้เมิ่น มันคิดอะไรของมันอยู่วะเนี่ย เออแปม งั้น แปมมาอยู่กับพวกพี่ก่อนไหม
ไปอยู่บ้านกับฉันก่อนนะ
อ่ะอันนี้พี่ช่วยถือนะ
นะดูลูกสิร้องหนึ่งเลย
โอ้
ไม่เป็นไรนะ
คิดอะไรของมันอยู่วะไอ้เมิ่น
บุญหลดทับแท้ๆเลยกูเนี่ย โชคดีจังวะ กูขายบ้านหลังนี้ดีกว่า แล้วก็ไปซื้อบ้านหรูๆรถหรูๆขับ กูดไอเดีย ก่อนจะย้ายบ้านเราต้องเก็บเสื้อผ้าก่อนนี่หว่า เก็บเสื้อผ้ากูจะไม่อยู่บ้านหรูๆกูจะไปซื้อรถแพงๆขับกูจะขับสปอร์ต โอ้ยสภาพ กูรวยแล้วกูรวยแล้วกูรวยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย กระเป๋าหายไปได้ไงวะ เฮ้ย กลางวันแสกๆหายไปไงวะ กระเป๋ากูหาย แล้วของพี่เพชรจะหายปะวะ สงสัยจะไม่หายงั้นไปหาพี่เพชรดีกว่า ขอแบ่งกันสักปึกสองปึก หายไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยมาอยู่แล้วเว้ยพี่เพชรพี่ พี่เพชร
เออว่าไงเมินว่าไง
พี่เพชร หาพี่เพชรอะดิพี่เห็นพี่เพชรหรือเปล่า
โอ้ยพี่ชายแกมันขายบ้านหลังนี้แล้วย้ายไปอยู่ในเมืองแล้ว เออนี่เมิน เห็นบอกว่ามันได้เงินก้อนมารู้ไหมว่ามันได้มาจากไหนวะ
อืม
เออเออช่างมันเถอะเนี่ยพี่กำลังมาดูบ้านว่าจะรื้อหรือว่าจะสร้างใหม่ก็ยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ยเออเดี๋ยวแกตามสบายเลยนะเดี๋ยวพี่ไปดูบ้านก่อนพอดีกำลังว่าเออจะดูจะดูจะรื้ออะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ตามสบายเลยนะมันนะ
โถ่เว้ย เอาไงดีวะกูทีนี้เนี่ย บ้านก็ขายลูกเมียก็ไล่หมดแล้ว เงินที่ได้ปริศนามาก็หายไปอีก อะไรวะโถ่ชีวิตกูเนี่ย เอาไงดีวะ
เป็นไงบ้างแตม บ้านหลังนี้น่ะ เป็นบ้านใหม่ที่พี่กับพี่เพชรเพิ่งซื้อไว้น่ะ ต่อไปแตมกับลูกก็อยู่บ้านหลังนี้นะ เดี๋ยวพี่สองคนช่วยกันดูแลเอง
อืม
ต้องขอบคุณพี่เพชรกับพี่ดาวมากนะคะที่เมตตาเราสองคนแม่ลูกอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่คิดว่า ใครก็ตามที่ให้เงินก้อนนี้มา เขาคงอยากให้พี่ทำความดีแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นต่อไป เออดาว พี่ว่าพี่จะเอาเงินที่เหลือไปเปิดร้านอาหารเล็กๆแล้วก็ คอยช่วยเหลือคนยากไร้อ่ะดาวคิดว่าไง
ดีนะพี่ ฉันไม่ติดเลยจ้ะ มีคนช่วยเหลือเรา พอเรามีเราก็ช่วยเหลือเขาบ้างเนาะ